ปลุกพลังเดอะค็อปในตัวคุณ สนับสนุนชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลด้วยความรักในลิเวอร์พูลเพียงซื้อสินค้าผ่านลิงก์ Shopee แล้วเราจะอยู่เคียงข้างกันตลอดไป สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ผีลงนรกบุกพ่ายฟอเรสต์ 1-0 ปืนเบียดคว้าชัยไล่ลิเวอร์พูลของเราเหลือ 9 แต้มไปดูสรุปผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในค่ำคืนที่ผ่านมากันหน่อยนะครับเพื่อนรักของเราลงนรกอีกแล้วหลังบุกไปพ่ายนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ 1-0 ส่วนคู่อื่นๆนะครับมีดังนี้วูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด 1-0 ไอพินยาอาร์เซนอลนะครับเปิดบ้านเอาชนะฟูลแลม 2-1 ตอนนี้อาร์เซนอลนะครับมีแต้มตามหลังเราเหลือเพียงแค่ 9 แต้มเท่านั้นแล้วนะฮะส่วนคู่สุดท้ายนะฮะนอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดบ้านชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 1-0 นะครับเราไปสรุปตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษล่าสุดแบบเรียลไทม์นะครับลิเวอร์พูลของเรายังอยู่อันดับที่1นะครับแข่งไป29เกมชนะ21เสมอ7แพ้ไป1นะครับเก็บไป70แต้มอาร์เซนอลอันดับที่2นะครับแข่งไป30เกมชนะ17เสมอ10แพ้ไป3นะครับเก็บไป61แต้มตามหลังเราอยู่9คะแนนนะครับแต่แข่งมากกว่าอยู่1เกมโดยลิเวอร์พูลของเรามีโปรแกรมที่จะลงเล่นกับเอเวอร์ตันในวันนี้นะครับตามเวลาประเทศไทยตี 2นะครับเป็นศึกเมอร์ซี่ไซด์เดอร์บี้แมตช์ถ้าชนะก็จะห่างเท่าเดิมก็คือ12คะแนนส่วนนอตติงแฮมฟอเรสต์อยู่อันดับที่3นะครับแข่งไป30เกมชนะ17เสมอ6แพ้ไป7เก็บไป57แต้มนะครับก็ลุ้นไปฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกส่วนเพื่อนรักของเราแมนยูนะฮะตอนนี้สถานการณ์นะครับอยู่อันดับที่13แข่งไป30เกมชนะ10เสมอ7แพ้ไป13เกมแล้วนะครับเก็บได้แค่37แต้มเท่านั้นเองนะฮะฤดูกาลหน้าเนี่ยมีโอกาสที่จะลงตลาดนักเตะนะครับสำหรับแมนยูต้องเปลี่ยนแปลงทีมค่อนข้างเยอะเลยนะฮะนี่คือผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกช่วงเช้านำมาฝากแฟนๆนะครับไว้บักปืนใหญ่อาร์เซนอลก็จี้หูดากมาแต่พี่น้องก็เสียวแท้ไม่ต้องเสียวนะครับคืนนี้ลิเวอร์พูลของเราชนะแน่นอนนะจ๊ะ เราไปฟังสรุปข่าวลิเวอร์พูลกันต่อกันเลยนะฮะ ด่วนสล็อตเปิดปากครั้งแรกถึงข่าวเทนส์เตรียมลาหงแดงย้ายซบมาดริด อาร์เนอ สล็อตกับเฮดโค้ชลิเวอร์พูลยืนยันว่าไม่สนใจข่าวลือเกี่ยวกับกรณีที่เทนต์อเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวารองกัปตันทีมหงแดงเตรียมจะย้ายไปค้าแข่งกับเรอัลมาดริดแบบไม่มีค่าตัวหลังจบซีซั่นนี้และขอโฟกัสแค่เกมในนัดต่อไปที่จะเปิดแอนฟิลด์รอรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันเท่านั้นนะฮะ ในระหว่างช่วงพักเบรกทีมชาติมีรายงานว่าแข้งในวัย 26 ปีได้บรรลุข้อตกลงสัญญาระยะยาว 5 ปีกับมาดริดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ทางฝั่งลิเวอร์พูลและอเล็กซานเดอร์โนไม่ได้มีใครออกมาชี้แจงเรื่องดังกล่าวขณะที่ราชชุดขาวก็ไม่ได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการ ขณะเดียวกันนะครับอเล็กซานเดอร์โนยังอยู่ในช่วงพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าทำให้ไม่สามารถลงสนามช่วยทีมได้ในเกมพบกับเอเวอร์ตันกลางสัปดาห์นี้และเมื่อถูกสอบถามถึงข่าวลือสล็อตยืนยันอย่างชัดเจนว่าทุกคนในทัพหงแดงไม่ได้ให้ความสำคัญกับสิ่งรบกวนภายนอกแต่อย่างใด โค้ชชาวดัตช์ในวัย 46 ปีกล่าวว่าสถานการณ์ณปัจจุบันของเขามันน่าเศร้าที่เขาได้รับบาดเจ็บไม่อย่างนั้นผู้คนคงพูดว่าเขาทำงานอย่างยอดเยี่ยม 1 หรือ 2 เกมล่าสุดให้กับทีมชาติอังกฤษแต่เขาได้รับบาดเจ็บและสำหรับเขานั้นหมายความว่าเขาโฟกัสไปที่การฟื้นฟูสภาพร่างกายอย่างเต็มที่และสำหรับเรานั่นหมายความว่าเราจะพยายามช่วยให้เขากลับมาโดยเร็วที่สุดตลอดช่วง 8 เดือนที่ผ่านมามีข่าวลือมากมายเกี่ยวกับเทรนต์ เวอร์จิลและโมแต่เราไม่เคยโฟกัสไปที่ข่าวลือเหล่านั้นเลยเราโฟกัสไปที่สิ่งที่เราต้องทำเสมอและสำหรับเวอร์จิลและโมพวกเขากำลังพยายามคว้าชัยชนะในเมอร์ซี่ไซด์เดอร์บี้แมตช์และสำหรับเทรนต์กำลังพยายามเรียกความฟิตให้เร็วที่สุด นี่เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมา 8 หรือ 9 เดือนแล้วและผมคิดว่านักเตะทั้ง 3 คนนี้ทำผลงานได้ดีมากภายใต้สถานการณ์แบบนี้ดังนั้นมันไม่ส่งผลกระทบต่อผมเลยสำหรับเทรนต์ ฟานไดค์และซาร่าเหลือสัญญาอีกเพียงแค่ 3 เดือนและยังไม่มีท่าทีที่จะขยายสัญญาใหม่ออกไปอีกแต่อย่างใดซึ่งเป็นเรื่องที่สาวกเดอะค็อปต้องลุ้นกันอย่างหนักหลังจบซีซั่นนี้นะฮะโอ้ ด่วนสล็อตเปิดเผยแบลลี่กราเฟนแบกพร้อมบูท็อฟฟี่ส่วนพ่อหมีรอเช็คความฟิต อาร์เนอร์สล็อตนะครับให้คนลิเวอร์พูลยืนยันว่าคอนเนอร์บาร์ลีย์แบ็คขวาทีมชาติไอร์แลนด์เหนือกลับมาฝึกซ้อมกับทีมได้แล้วหลังต้องพักรักษาตัวตั้งแต่ได้รับบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อต้นขาหลังในเกมพบกับอาร์ตันวิลล่าเมื่อกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ปัจจุบันนะครับลิเวอร์พูลไม่มีแบ็คขวาธรรมชาติให้ได้เลือกใช้งานหลังจากแบรดลีย์ต้องพักยาวและล่าสุดเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนก็เจ็บข้อเท้าส่วนตัวสำรองอย่างโจโกเมสก็ปิดเทอมไปแล้วซึ่งทำให้สล็อตต้องขยับกองหลังดาวรุ่งอย่างจาเรลคอนซ่ามารับบทบาทหน้าที่ดังกล่าว อย่างไรก็ตามนะครับล่าสุดสล็อตยืนยันว่าแบรดลีย์กลับมาแล้วแต่ยังไม่ได้ยืนยันว่าดาวเตะในวัย21 ปีจะได้ลงเล่นในเกมพบกับเอเวอร์ตันหรือไม่ในค่ำคืนวันพุธนี้ได้หรือเปล่าโดยระบุว่าคอนเนอร์กลับมาฝึกซ้อมกับเราอีกครั้งแต่เราต้องตัดสินใจว่าเขาจะได้ลงเล่นหรือไม่ การได้ลงเล่นในบางช่วงหรือการออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนั้นเป็นสิ่งที่ผมยังบอกไม่ได้เขาเพิ่งได้ลงเล่นเพียงไม่กี่ครั้งหลังพักไปนานจากอาการบาดเจ็บซ้ำๆดังนั้นเราต้องตัดสินใจอย่างชาญฉลาด ขณะเดียวกันนะครับไรอัน สกาเฟนแบร์กกองกลางชาวดัตช์ก็พร้อมลงเล่นได้แม้จะถอนตัวจากการเล่นในนามทีมชาติเนื่องจากมีการบาดเจ็บขณะที่อลิซงเบเกอร์โกชาวบราซิลอาจจะยังคงต้องพักรักษาตัวอีกสักระยะหนึ่งหลังจากรับบาดเจ็บที่ศีรษะจากเกมทีมชาติแม้จะกลับมาซ้อมได้แล้วก็ตาม สล็อตกล่าวต่อว่าไรอันสบายดีแต่เราจะต้องฝึกซ้อมอีกครั้งอาลีก็ฝึกซ้อมกับเราเช่นกันแต่ต้องเช็คอาการครั้งสุดท้ายในช่วงบ่ายนี้หลังจากซ้อม session สุดท้ายหากเขาพร้อมลงเล่นเขาก็จะได้ลงสนาม สุดท้ายสล็อตนะครับยังยกย่องฟราเชสโก เคียซ่าปีกชาวอิตาลีหลังจากที่ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจจากการเป็นตัวสำรองในเกมพบกับนิวคาสเซิลในนัดชิงชนะเลิศลีกคัพและยอมรับว่าการแย่งตำแหน่งตัวจริงกับโมซาลาห์ก็เป็นเหตุผลหลักที่ทำให้ดาวเตะในวัย 27 ปีไม่ค่อยได้เป็นตัวจริงมากเท่าที่ควร สล็อตกล่าวว่าไม่ใช่แค่ผมไม่ได้เห็นเขาบ่อยนักเพราะเรามีเกมมากมายแต่ยังเป็นเพราะว่าเขาได้รับบาดเจ็บมากกว่าที่เราต้องการอีกด้วยมันเป็นเรื่องที่ดีที่เห็นเขาสร้างผลกระทบต่อเกมเมื่อเขาลงมาในสนามฤดูกาลนี้มันเกิดขึ้นบ่อยมากเมื่อผู้เล่นสำรองเข้ามาในทีมฮาวิเอเลียตก็สร้างผลกระทบต่อเกมใน 3 หรือ 4 นัดล่าสุดมันเป็นหน้าที่ของผมและนักเตะจะต้องเตรียมความพร้อมสำหรับช่วงเวลาที่เราต้องการเขาในตอนนี้เขากำลังแข่งขันกับโมซาลาห์และผมไม่คิดว่าคุณจะปฏิเสธได้ว่าโมมีฤดูกาลที่ดีทีเดียวนั่นทำให้เขารู้สึกลำบากใจบ้างในบางครั้งแต่เรารู้ว่าเราสามารถไว้ใจเขาได้เมื่อเราต้องการเขาไม่ใช่แค่เขาเท่านั้นแต่บางทีอาจรวมถึงผู้เล่นคนอื่นที่ไม่ได้ลงเล่นมากเท่าโมหรือว่าจิวอีกด้วยแต่เราสามารถไว้ใจพวกเขาได้ทุกครั้งที่เราต้องการพวกเขา เสือดังประคมข่าวหงแดงเปิดศึกเรือใบคว้าจอมทัพแฟรงก์เฟิร์ตเสริมแกร่ง คอร์ตออฟไซด์นะครับสื่อชั้นนำรายงานมาว่าลิเวอร์พูลเตรียมเปิดศึกนอกสนามกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในการยื่นข้อเสนอคว้าตัวฮูโกลาสันเพลย์เมเกอร์ดาวรุ่งทีมชาติสวีเดนของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไปเสริมทัพหลังจบฤดูกาลนี้ รายงานอ้างว่าแมนซิตี้ได้เริ่มติดต่อกับลาสันเป็นครั้งแรกไปแล้วพร้อมทั้งเปิดการเจรจากับแฟรงก์เฟิร์ตในชั้นต้นโดยดาวเตะในวัย 20 ปีก็มีความสนใจและพร้อมพิจารณาย้ายไปเล่นในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมในช่วงซัมเมอร์นี้ การเดียวกันนะครับคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกอย่างลิเวอร์พูลก็เตรียมเดินหน้าไล่ล่าตัวลาสันเช่นกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งแข้งรายนี้อยู่ในสเปคที่ทางบอร์ดบริหารของหงแดงต้องการทั้งในเรื่องอายุฝีเท้าพรสวรรค์และประสบการณ์ในเวทีระดับสูง อย่างไรก็ตามเป๊ป กัวเดียล่ากุนซือแมนซิตี้อาจมีความเร่งด่วนในการปรับปรุงแดนกลางมากกว่า อาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ของลิเวอร์พูลโดยเฉพาะยิ่งเมื่อพิจารณาถึงสถานการณ์ในแผงมิดฟิลด์เรือใบสีฟ้าที่หลายคนอายุมากอาทิเควินเดอบรอยในวัย 33 ปีและอินไคกุนโดกันในวัย 34 ปี ซึ่งทั้งคู่อาจอำลาทีมแบบฟรีเอเย่นต์หลังจบซีซั่นนี้ สำหรับลาสันผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางแบบ box to box ที่มีความสามารถในการสร้างสรรค์เกมซึ่งอาจจะเป็นคำตอบสำคัญของแมนซิตี้ด้วยจุดเด่นในด้านความคล่องตัวการครอบคลุมพื้นที่และความสามารถในการตอบสนองต่อสถานการณ์ในสนามซึ่งดูเหมือนจะเหมาะสมกับระบบการเล่นของกัวร์ดิโอล่าอย่างมาก ปัจจุบันลาสันนะครับยังมีสัญญาผูกมัดกับแฟรงก์เฟิร์ตยาวจนถึงปี 2029 และถูกตั้งค่าตัวไว้ราว 40 ล้านปอนด์ด้วยกันนะครับ ยุคตกต่ำหงมาแล้วพอสโกชี้ลิเวอร์พูลอาจพลาดแชมป์ระยะยาวเหตุผลที่เทรนต์อาจย้ายไปเรอัลมาดริด พอสโกนะครับอดีตนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อว่าเหตุผลสำคัญที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวาคนสำคัญของลิเวอร์พูลกำลังจะย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดแบบไม่มีค่าตัวนั้นมาจากความไม่มั่นใจในอนาคตระยะยาวของลิเวอร์พูล ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีรายงานข่าวนะหูว่ารองกัปตันทีมหงแดงใกล้บรรลุข้อตกลงในการย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดโดยสัญญาของเขากับลิเวอร์พูลเหลืออีกเพียงแค่3 เดือนเท่านั้นแม้ว่าจะมีข่าวลือว่าลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอให้กับเขาให้เป็นนักเตะอังกฤษที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดในพรีเมียร์ลีกแต่ก็ดูเหมือนจะไม่สามารถรั้งตัวเทนส์เอาไว้ได้ซึ่งสร้างความผิดหวังให้กับแฟนบอลลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากสโคกล่าวถึงการย้ายทีมของเทนส์อย่างไร ในการให้สัมภาษณ์ในรายการ The Overlap Fan Debate สโคกล่าวว่า แม้ว่าลิเวอร์พูลจะอยู่ในตำแหน่งที่แข็งแกร่งในพรีเมียร์ลีกแต่เขาไม่เชื่อว่าพวกเขาจะสามารถรักษาความยิ่งใหญ่เอาไว้ได้ในระยะยาวโดยมองว่าเรอัลมาดริดมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากกว่า เพราะคิดว่าเทนส์มองว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ดีพวกเขาอาจจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้แต่ผมไม่รู้สึกว่าพวกเขาจะเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่ไปอีกหลายปีสโคกล่าวคุณอาจไม่เห็นด้วยกับผมแต่ผมรู้สึกว่าลิเวอร์พูลยังมีปัญหาที่ต้องแก้ไขโดยเฉพาะเรื่องของเทนส์ฟานไดค์และโมซาลาห์ผมคิดว่ายังไงพวกเขาก็ยังมีงานอีกมากมายที่ต้องทำนั่นคือความแตกต่างที่สำคัญ เรอัลมาดริดจะคว้าแชมป์ลีกและอาจจะคว้าแชมป์ยุโรปได้อีกใน10 ปีข้างหน้าผมเข้าใจได้ว่าทำไมเขาถึงอยากย้ายไปจากมุมมองนั้นเทรนต์ทิ้งลิเวอร์พูลในเวลาที่ไม่เหมาะสมหรือไม่แฟนบอลลิเวอร์พูลอาจมองว่าความคิดเห็นของสโคลเป็นเพียงแค่การแสดงความหวังดีของคู่แข่งแต่เขาพูดถูกที่ว่าลิเวอร์พูลยังมีปัญหาที่ต้องแก้ไขในระยะสั้น การรั้งเทรนต์ให้อยู่กับทีมต่อไปดูเหมือนจะเป็นเรื่องยากแต่ผู้บริหารของลิเวอร์พูลยังมีงานที่ต้องทำเพื่อป้องกันไม่ให้ซาร่าและฟานไดค์ย้ายทีมแบบไม่มีค่าตัวในอีก3 เดือนข้างหน้าหากทั้งสองคนตัดสินใจอยู่กับทีมต่อไปอีก 2-3 ปีและริชาร์ดฮิลสามารถดึงนักเตะที่มีคุณภาพมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้อาร์เนอ สล็อตก็จะมีรากฐานที่แข็งแกร่งในการสร้างทีมเพื่อครองความยิ่งใหญ่ในอังกฤษในช่วงไม่กี่ปีข้างหน้านอกจากนี้เรายังต้องจำคำพูดของสตีเวน เจอราร์ดเมื่อ 20 ปีที่แล้วจากเดอะแอตแลนติกที่กล่าวว่าการคว้าแชมป์2 หรือ 3 รายการกับลิเวอร์พูลมีความหมายมากกว่าการคว้าแชมป์เป็น 2 หรือ 3 เท่ากับเชลซีหรือไม่ เทนอาจจะคว้าแชมป์ลาลิกาสเปนและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้หลายครั้งกับเรอัลมาดริดแต่จะไม่มีถ้วยรางวัลใดที่ทำให้เขามีความสุขเท่ากับการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกกับทีมในวัยเด็กของเขาในปี 2020 หรือแชมป์ยุโรปเมื่อ 12 เดือนก่อนหน้านั้นหรือไม่ น่าเสียดายที่ดูเหมือนว่าเขาได้ตัดสินใจแล้วและการตัดสินใจนั้นอาจส่งผลต่อภาพลักษณ์ของเขาในสายตาแฟนบอลลิเวอร์พูลไปตลอดกาล พรีเมียร์ลีกเปิดตัวเทคโนโลยีล้ำสมัยกึ่งอัตโนมัติล้ำหน้าเริ่มใช้จริง 12 เมษายนนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศอย่างเป็นทางการนะครับว่าเทคโนโลยีกึ่งอัตโนมัติล้ำหน้า Semi Automated Offside Technology หรือ SAOT จะถูกนำมาใช้ในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกตั้งแต่วันที่ 12 เมษายนนี้เป็นต้นไปโดยเทคโนโลยีนี้นะฮะจะช่วยให้การตัดสินใจในจังหวะล้ำหน้ามีความแม่นยำและรวดเร็วยิ่งขึ้นเดิมทีพรีเมียร์ลีกวางแผนที่จะเปิดตัว SAOT ในช่วงเดือนตุลาคมหรือเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วแต่ได้มีการทดสอบและปรับปรุงระบบอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งได้นำมาใช้จริงในการแข่งขัน FA คัพรอบที่ 5 เมื่อต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาและหลังจากนั้นได้มีการทดสอบเพิ่มเติมในพรีเมียร์ลีกแบบไม่ถ่ายทอดสด SAOT ทำงานโดยใช้กล้อง 30 ตัวที่ติดตั้งรอบสนามเพื่อติดตามการเคลื่อนไหวของผู้เล่นอย่างแม่นยำจากนั้นระบบจะสร้างเส้นล้ำหน้าเสมือนจริงและกราฟิกที่แสดงบนผลหน้าจอทำให้ผู้ชมทั้งสนามและทางบ้านสามารถเข้าใจการตัดสินใจได้ง่ายขึ้นแถลงการจากพรีเมียร์ลีกระบุว่าเทคโนโลยีนี้จะช่วยให้การตัดสินใจล้ำหน้ามีความรวดเร็วแม่นยำและสม่ำเสมอมากขึ้นโดยยังคงรักษาความถูกต้องของกระบวนการการตัดสินใจไว้ SAOT จะถูกนำมาใช้ในจังหวะล้ำหน้าที่สูสีและเช่นเดียวกันกับระบบ VAR จะช่วยยืนยันหรือเสนอแนะการเปลี่ยนแปลงคำตัดสินของผู้ตัดสินในสนามพรีเมียร์ลีกได้ร่วมมือกับองค์กรผู้ตัดสินมืออาชีพ PGMOL และ Genius Sport ในการพัฒนาระบบนี้โทนี่โชนะครับหัวหน้าฝ่ายฟุตบอลของพรีเมียร์ลีกกล่าวเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาว่า SAOT เป็นระบบที่แม่นยำและทันสมัยที่สุดในปัจจุบัน SAOT จะเปิดครั้งแรกในเกมระหว่างแมนเชสเตอร์พบคริสตัลพาเลซที่สนามเอติฮัดสเตเดียมในวันที่ 12 เมษายนและจะถูกนำไปใช้อีก 3 คู่ที่ลงแข่งขันก่อนที่จะปิดท้ายด้วยเกมระหว่างอาร์เซนอลพบเบรนท์ฟอร์ดที่สนามเอมิเรตสเตเดียมในวันที่ 13 เมษายนนะฮะ ด่วนโมซาลาห์มีใจซาอุยังมั่นใจดึงดาวยิงลิเวอร์พูลได้ในซัมเมอร์นี้ ลุยซาอุแน่ซึ่งอังกฤษเผยลีกซาอุดิอาระเบียยังไม่ถอดใจในดีลโมซาลาห์หลังเจ้าตัวยังไม่ต่อสัญญาใหม่กับลิเวอร์พูลทำให้ตลาดซัมเมอร์นี้ยังคงเปิดกว้างนะครับ ซาลาห์สตาร์ดังในวัย 32 ปีจะหมดสัญญากับทีมจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกในช่วงซัมเมอร์นี้เช่นเดียวกันกับเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ และเวอร์จิล ฟันไดค์โดยถึงขณะนี้ 3 ดาวดังของหงแดงยังไม่มีใครต่อสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัดเลย ในรายของแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษคาดว่าเขาจะย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดแบบไม่มีค่าตัว ขณะที่ศูนย์หน้าทีมชาติอียิปต์ซาลาห์และปราการหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์ฟันไดค์ก็ตกเป็นข่าวต้องการรับใช้ลิเวอร์พูลต่อแต่ยังไม่พอใจข้อเสนอที่สโมสรยื่นให้พิจารณา ขณะเดียวกันซาลาห์ตกเป็นเป้าหมายของทีมจากลีกซาอุดิอาระเบียเช่นกันโดยเฉพาะสโมสรอัลอิลาดกระทั่งล่าสุดเมื่อวันที่ 1 เมษายนเดลี่เทเลกราฟเปิดเผยว่าลีกซาอุดิอาระเบียยังต้องการได้กองหน้าเรดเมทีมไปร่วมทีมเพื่อวาดลวดลายพร้อมมั่นใจว่าคิงโมมีใจย้ายมาเล่นเช่นกัน สื่อเจ้าดังกล่าวอ้างถึงแหล่งข่าวระดับอาวุโสของโปลีว่าพวกเขาเชื่อว่าซาลาห์สนใจย้ายมาเล่นที่ซาอุดิอาระเบียแม้เป้าหมายแรกของเขายังอยู่ที่รอรับฟังข้อเสนอจากสโมสรลิเวอร์พูลและเชื่อกันว่าเขาพร้อมค้าแข่งกับหงส์แดงต่อไป 91 ตัวจริงลิเวอร์พูลพบเอเวอร์ตันสล็อตปวดหัวแบ็คขวาวิเคราะห์กันเกมศึกเมอร์ซีไซด์เดอร์บี้แมตช์ ขยับเข้าใกล้แชมป์ คาดการไลน์อัพหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับพบกับเอเวอร์ตันเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันพุธที่ 2 เมษายนศึกเมอร์ซีไซด์เดอร์บี้แมตช์ที่หงแดงต้องเน้นเก็บ 3 แต้มเพื่อลุ้นแชมป์ส่วนอาร์เนอร์สล็อตต้องชั่งใจเลือกแบ็คขวาอย่างรอบคอบหลังเทรนส์ยังไม่พร้อมคอนเนอร์แบรดลีย์ซ้อมกับทีมแล้วนะครับจากอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อมีโอกาสสอดแทรก ช่วงพักเบรกทีมชาตินักเตะหงแดงของเราได้พักเต็มที่โดยช่วงเวลาดังกล่าวผู้เล่นที่มีปัญหาเรื่องความฟิตและการบาดเจ็บหลายคนเริ่มกลับมาซ้อมกับทีมได้แล้วโดยหนึ่งในนั้นก็คือคอนเนอร์แบสรีในแมตช์สุดสำคัญนี้นะฮะที่จะต้องรับมือกับคู่อริร่วมเมืองในค่ำคืนวันพุธนี้ก็มีความสำคัญมากๆเพราะหากคว้า3คะแนนได้โอกาสที่หงแดงจะขยับเข้าใกล้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่นนี้ก็มีมากยิ่งขึ้น ดังนั้นการจัด 11 ตัวจริงในเกมนี้โค้ชอาร์เนอร์ต้องตัดสินใจอย่างรอบคอบโดยเฉพาะตำแหน่งแบ็คขวาเพราะหากเลือกส่งผู้เล่นผิดอาจจะสร้างความเสียหายไม่ใช่แค่ในเกมกับเอเวอร์ตันเท่านั้นแต่ยังรวมไปถึงแมตช์อื่นๆในช่วงที่เหลืออยู่อีกด้วย คาดการ 11 ตัวจริงของลิเวอร์พูลมีดังนี้ ผู้รักษาประตูอาริซงเบเกอร์ สาวกเดอะคอปนะครับใจชื้นขึ้นมาบ้างหลังอาริซงเบเกอร์ยืนยันว่าการบาดเจ็บศีรษะจากตอนที่ไปช่วยทีมชาติบราซิลไม่ได้รุนแรงมากนักและสามารถกลับมาลงสนามช่วยต้นสกัดในเกมสำคัญนี้ได้แน่นอนซึ่งการมีพ่อหมียืนตระหง่าอยู่ที่หน้าปากประตูย่อมทำให้ผู้เล่นและแฟนบอลหงแดงรู้สึกอุ่นใจอย่างมากไม่ใช่แค่เรื่องของความเหนียวหนึบเท่านั้นแต่ยังรวมถึงไหวพริบในการเปิดบอลเร็วที่จะช่วยสร้างสรรค์โอกาสในการลุ้นทำประตูอีกด้วย กองหลังจาเรลคอนซาอิบราฮิมาโกนาเต้เวอร์จิลฟานไดและแอนดรูโรเบอร์สัน ในส่วนของแนวรับก็มีเพียงแค่ตำแหน่งเดียวที่กังวลใจนั่นก็คือแบ็คขวาเพราะการที่ทีมขาดเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนทำให้ขวานซ่าต้องลงมาทำหน้าที่แทนแต่ผลงานก็ไม่ค่อยดีเดโดยเฉพาะในเกมนัดชิงของเราครับเห็นได้ชัดว่านักเตะไม่สามารถรับมือกับคู่แข่งได้แม้แบดดี้จะหายเจ็บกลับมาซ้อมได้แล้วแต่การที่เขาไม่ได้ลงสนามให้กับทีม6เกมนับตั้งแต่บาดเจ็บกล้ามเนื้อหลังต้นขาทำให้โค้ชอาร์เนอร์ต้องตัดสินใจให้ดีเพราะถ้าขืนรีบส่งลงสนามแล้วเกิดเจ็บซ้ำจะยิ่งส่งผลเสียต่อทีมในอนาคตดังนั้นก็มีความเป็นไปได้ว่าควานซ่าจะได้โอกาสทำหน้าที่สำคัญนี้ต่อไป กองกลางไรอัน สกาเฟนแบร์ก โดมินิก โซบอสไลและอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ นักเตะรายนะครับที่ทำให้แฟนบอลหงแดงใจหายใจคว่ำนั่นก็คือกราเฟนแบร์กที่ถอนตัวจากการเล่นให้กับทีมชาติเนเธอร์แลนด์และมีปัญหาเรื่องความฟิตเพราะกำศึกหนักมาตลอดแต่ตอนนี้ค่อนข้างเป็นที่แน่ชัดแล้วว่านักเตะจะกลับมาฟิตสมบูรณ์และพร้อมลงสนามช่วยทีมในเกมปะทะคู่แข่งร่วมเมืองขณะที่โซโบยังคงเต็มเปี่ยมไปด้วยพละกำลังซึ่งแสดงให้เห็นในเกมกับทีมชาติฮังการีมาแล้วขณะที่แมกกาตอนนี้น่าจะฟิตทั้งร่างกายและจิตใจเพราะเพิ่งจะโชว์ฟอร์มหรูและยิงประตูได้ในเกมช่วยให้ทีมชาติอาร์เจนตินาถล่มบราซิลเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ต่อไปเป็นตำแหน่งกองหน้าโมซาลาโคดีกาโปและลุยดิอาร์ สำหรับตำแหน่งที่ไม่ต้องกังวลในแนวรุกก็คือฝั่งขวาเพราะโมซาลาจองสัมปทานเอาไว้แล้วแต่อีก2ตำแหน่งนี้บอสหัวใสคงต้องขบคิดพอสมควรแต่เชื่อว่ากัปโปจะได้มาประจำการในตำแหน่งทางด้านซ้ายหลังนักเตะฟิตเต็มร้อยแล้วขณะที่หน้าเป้างานนี้ดีโกโจต้ากับดาวินเวสคงต้องรอโอกาสอยู่ในซุ้มม้านั่งสำรองเพราะดีอาร์ตเหมาะที่จะสวมบทบาทนี้และน่าจะทำให้เกมรับของทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันเจองานหนักในการรับมือกับความคล่องแคล่วของเขานะฮะ นี่คือคาดการณ์ 11 ตัวจริงลิเวอร์พูลพบกับเอเวอร์ตันนะครับแฟนๆห้ามลืมโดยเด็ดขาดนะฮะถ้าหากลิเวอร์พูลของเราชนะก็จะเข้าใกล้แชมป์เข้าไปทุกทีทุกทีแล้วนะครับร่วมเชียร์ไปด้วยกันนี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 2 เมษายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ